แล้วไอ้เจ้าภาวะ leaky gut หรือว่าภาวะลำไส้รั่วซึมอันเนี้ยมันเกิดจากอะไร leaky gut เนี่ยเขาจะเกิดจากอะไรก็ตามที่ไประคายเคืองทางเดินอาหาร ไประคายเคืองลำไส้ของเราค่ะทำให้ลำไส้ของเรานั้นเกิดการเสียสมดุลขึ้นมา เกิดการอักเสบเรื้อรังทำให้ตัว tight junction หรือว่าตัวรั้วเหล็กของเราเนี่ยมันหลวมออกมันคลายออกค่ะ ซึ่งสาเหตุนั้นเกิดได้จากหลายอย่างเลยค่ะ ส่วนมากมาอันดับหนึ่งเลยนะคะ คือกลุ่มของยาค่ะ ยาที่ก่อปัญหาทำให้เรามีภาวะลำไส้รั่วซึมนั้นเนี่ยก็มีหลายอย่างเลย อันดับแรกเลยนะคะ คือพวกยากลุ่มที่เป็นกลุ่ม เอ็นเซด กลุ่มยาแก้ปวด ยาลดอักเสบต่างๆ ที่มีฤทธิ์ในการระคายเคืองทางเดินอาหารค่ะ กลุ่มถัดไปนะคะ อันนี้จะเป็นปัญหาในคนไทยหลายๆคนค่ะ คือคนที่รับประทานยาฆ่าเชื้อบ่อยๆ และทานนานเกินไป ยาฆ่าเชื้อเนี่ยเราคาดหวังให้เขาเข้าไปเพื่อทำลายเชื้อโรคที่ทำร้ายร่างกายเราใช่ไหมคะ แต่บางทีแล้วนอกจากเขาจะทำลายเชื้อโรคตัวร้ายของเราแล้วนะคะ เขายังไปทำลายจุลินทรีย์ตัวดีที่เขาอุตส่าห์เป็นทหารคอยปกป้องลำไส้ของเราอีกด้วยค่ะ ทำให้สมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้ของเรานั้นเสียไปแล้วก็ทำให้ไม่มีใครมาปกป้องผนังลำไส้ของเรา เกิดการอักเสบเรื้อรังและ tight junction หลวมตามมาได้ค่ะ อันดับถัดไปนะคะที่เป็นสาเหตุของการอักเสบเรื้อรัง คือเรื่องของความเครียดความวิตกกังวลต่างๆ ที่จะทำให้ลำไส้ของเราเสียสมดุลได้ รวมไปถึงการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอด้วยเช่นกันค่ะ การใช้พวกสารเสพติดบางอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดื่มแอลกอฮอล์หรือการสูบบุหรี่ ก็ทำให้จุลินทรีย์ในลำไส้เราเสียสมดุลเช่นกันค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้หลายๆคนอาจจะไม่ทราบ คือเรื่องของภาวะภูมิแพ้อาหารแฝงค่ะ รู้กันหรือเปล่าคะว่าระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเราเนี่ยจริงๆแล้วมันกระจายอยู่ทั่วร่างกายของเราเลย แต่จุดที่มีระบบภูมิคุ้มกันอยู่เยอะที่สุดคือที่ลำไส้ของเราค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าลำไส้ของเราเนี่ยเป็นด่านหน้าค่ะ ที่คอยรับมือกับอาหารที่เรารับประทานจากภายนอกเข้าไปค่ะ แต่เขาจะมีความหนาเหมือนผิวหนังเราไม่ได้นะ เพราะเขาจะต้องบาง บางเพียงพอเพื่อที่จะให้อาหารสารอาหารต่างๆเนี่ยถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายของเราได้ ดังนั้นเขาจึงต้องมีระบบป้องกันตัวเองค่ะ คือมีเจ้าเซลล์ภูมิคุ้มกันต่างๆเนี่ยมาอออยู่ที่เยื่อบุผนังลำไส้ของเราเยอะมากๆ เพื่อเป็นตัวป้องกันเชื้อโรคค่ะ ในคนที่มีภาวะภูมิแพ้อาหารแฝงนะคะ ก็จะมีปัญหาต่อระบบภูมิคุ้มกันตรงนี้เนี่ยแหละ จะมาอออยู่ที่ผนังลำไส้เพื่อเตรียมจัดการกับไอ้เจ้าสารอาหารที่เรามีอาการภูมิแพ้อาหารแฝง และทำให้เกิดการกระตุ้นภูมิคุ้มกันที่เยอะเกินไปค่ะ ทำให้เราอาจจะมีอาการแพ้อาหารเรื้อรัง หรือมีอาการผื่นอาการคันอาการสิวเห่อขึ้นมาเรื้อรังได้ รวมไปถึงจะเกิดการอักเสบเรื้อรังขึ้นมาที่ผนังลำไส้ของเราค่ะ เกิดเป็นภาวะ leaky gut ตามมา